สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาดูต้นมะม่วง เห็นยอดอ่อนๆแบบนี้ก็รู้สึกชื่นอกชื่นใจเนาะ ดูความเจริญเติบโตของต้นมะม่วงต้นนี้ปลูกไว้สองต้น อีกต้นหนึ่งอยู่มุมโน้นครับทุกคน อยู่มุมโน้น อันนี้อยู่พะเยาอยู่อำเภอแม่ใจครับผม มะม่วงตอนแรกที่สั่งมาก็เข้าใจว่าเป็นมะม่วง มะม่วงกระสอ มะม่วงกระสอ กระสอของอีสานเนาะ มะม่วงมะม่วงกระสอนะพี่น้อง มะม่วงกระสอ อันนี้ดูลักษณะของต้น ของต้นที่เอามาปลูกนะ มันเตี้ยติดดินเลย ตัดกิ่งกิ่งตอนมา แต่ที่สั่งไปคือกระสอ มะม่วงกระสอบ้านนอก บาทางอีสานบ้านเฮาพี่น้อง นี่แหละ เอิ้นมะม่วงกระสอมาสิหอมหอมหวานหวานแต่ผันมาเบิ่งวันนี้มาดูตอนนี้มันน่าจะเป็นมะม่วงเบามากกว่า เพราะจากประสบการณ์ที่รู้จักต้นมะม่วงกระสอเม็ดเรียกว่าผลของมันไม่ใช่แบบนี้นะ แต่ว่ามันดกมาก <laughs> ดกแบบแบบลักษณะที่เราเห็นเห็นมะม่วงมะม่วงพันธุ์เบาที่เราเห็นในกรุงเทพนะนี่แหละพี่น้องอืมแล้วจะดูว่าตอนสุกเป็นแบบไหนยังไงรสชาติก็รู้มะม่วงกระสอ หรือว่ามะม่วงสามฤดูเขาก็ว่าอย่างนั้นเนาะเออตอนสั่งก็คือสั่งสั่งทางออนไลน์นี่แหละเขาส่งมาให้แล้วก็ปลูก ปลูกมาหน้านี้อันนี้เข้าปีที่สองละวันนี้ปีหกแปดปีหกเจ็ดปีหกหกปลูกไว้ปีหกหกอ๋อปีหกปีหกห้าขออภัยครับผมปีหกห้าปลูกไว้ปีหกห้าตอนกลางปีหกห้าสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตอนนี้ก็เริ่มออกลูกออกผลแล้วแต่ว่าถ้าเผื่อมันออกดกจริงๆเนี่ยอื้อหือนึกภาพไม่ออกแล้วตอนมันเล็กนิดเดียวเนาะนี่ตอนที่มาเห็นดอกมันช่วงช่วงที่มันออกดอกมามาดูโอ้โหแบบดอกเยอะมากๆแต่ดูถ้าแบบว่านี่มันออกแค่ฝั่งนี้นะถ้ามันออกดกจริงๆเนี่ยโอ้โหนึกสภาพไม่ออกว่ามันจะขนาดไหนนี่ขนาดว่ากิ่งฝั่งนี้ฝั่งฝั่งนี้สสังเกตน่าจะเป็นเพราะว่าแดดมันมาทิศตะวันออกลูกมันเอ่อลูกก็เลยออกเยอะทางนี้นะแต่นี้มาดูอีกต้นหนึ่งที่ปลูกไว้พร้อมกันวันเดียวกันแต่จำวันไม่ได้แต่รู้ว่าเป็นปีเอ่อปีหกห้ากลางปีหกห้าหกหกเจ็ดโอ้โหนี่กำลังจะโตแต่ฝั่งนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ไม่ค่อยดกอาจจะเป็นเพราะนั่นอะกำแพงตรงนั้นอะบังแดดก็ทำให้การสังเคราะห์แสงการเจริญเติบโตออกดอกน้อยฝั่งนี้ก็เป็นผลนิดเดียวเองโอเคเดี๋ยวรอให้มันสุกครับผมรอให้มันสุกว่ามะม่วงกลุ่มนี้สองต้นนี้จะเป็นมะม่วงกระสอหรือว่ามะม่วงพันเบามะม่วงกระสอคนอีสานเขาจะมันจะอร่อยเนาะมันจะหอมหอมลูกเล็กๆอ่ะอือหือเดี๋ยวก็ดูครับผมเดี๋ยวค่อยดูว่าจะเป็นแบบไหนยังไงอ่าวันนี้คลิปนี้ก็พามาดูมะม่วงที่ปลูกเองตามความเข้าใจคือมะม่วงกระสอโอเคเจอกันคลิปต่อไปครับผม